โอเคนะฮะสวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Crisis Action เองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในของ Ranking Match นะฮะโอเคไปเล่นกันเลยผมกากก็ไม่ว่ากันเนาะ ผมไม่กากธรรมดาโคตรกากเลยผมอะ ด่านนี้อ่ะสไนมาเล่นดีกว่า บ้าบ้าบ้า let's go surprise จะ โอ้ บอกแล้วผมกาก แล้วนั่นเก็บไปแล้วผม ก็ต้องขอโทษนะครับผมกากจริงๆ ผมกากครับผมกากเข้าใจ ส่วนใครที่แอดเพิ่มมาผมมาก็อยู่ในเซิร์ฟของตัว R Rebel อ่ะ ของ กระตุกอ่ะ โหยโหยไม่ยิงมันกระตุกเกินว่ะ ใครจะมาทักอีกไหม กระตุกมากอ่ะโอ้โห กระตุกผมก็ยังเล่นครับเพื่อคุณผู้ชมนะครับผม ไปแล้ว ทำไมกูกากอย่างงี้วะเนี่ย โอ้ยในการอัปดาก็ตามหน้านี้เลยนะครับผมถ้าใครจะเข้า clan ผมก็ THEP นะครับผมแล้วก็ ZA007 หาเซิร์ฟตัว R นะครับผมขอย้ำนะครับผม ขอขอบคุณ ชนะอีกแล้ว มันจะกระตุกนะไม่รู้ มันจะกระตุกอ่ะมันกระตุกกระตุกนิดนึง โอ้ยเกือบกลวยแล้ว <laughs> ทิ้งเลยแล้วโว้ย เอา ยิงตัวนู้นตัวนี้ไม่มาต่อโอเคชนะครับผม กากป่ะ เอ้าคือด้วยเอาสไนมาเล่นตกใจเลย วิ่ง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  มาตัว ไงจะเราวิ่งมาแล้ว เอามันมาข้างหลังตัวไง มันมาอีกตัวอะไรยังไงวันนี้ บอกเสียงเกมก่อนดังไป 102เลือดตัวนี้ ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยนำโลก โอ้โหเรากากกันนะ อะไรก็ โอ้ยเจอซองยิงเร็วกากจังวะเนี่ย ผมกะเข้าใจครับนี่อ่านมา3 นาทีกะครับผมกะว่าอาจจะกัดอัดแรงทีละแมตช์นะเป็นแมตช์อะไรแล้วก็จะจบคลิปนะคะแล้วก็อัดใหม่นะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับส่วนใครชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์นะครับแล้วกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคกดครั้งเดียวนะครับผมอย่ากด2เดี๋ยวยิงอ่ะ ชนะแล้วโอเค มาครับ อันดับ4เลย โอเคครับก็ชื่อก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนแคนผมก็ผมเป็นหัวหน้าลีกนะหัวหน้าแคน ซึ่งจะมีคนนี้ที่เหลือก็เป็นเพื่อนของผมเอง นะ นี่ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะครับ อันนี้ ผมนี่กากผมนั่นโหดสุดนะ นี่ครับคุณแค่ขามไปว่าอันนี้ครับชื่อนี้ นี่นะครับผมแล้วก็ไปที่แล้วก็กดในเซิร์ฟเร็วนะผม Rebels ฮะ แล้วชื่อผมก็อันนี้เลยชื่อนี้เลย Guns of Dark นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมครับ